เปิดสองโตจ้ะ
เปิดสองตัวเนาะ
แม่สาวจ้ะ
แม่สาวนี่ความสูงเราเท่าไหร่ครับ
140จ้ะ
140เขาประกันไว้เท่าไหร่ครับความสูง
139จ้ะ
ใส่เก้าเจริญไว้เนาะ
จ้า
ใส่เก้าเจริญไว้ นี่แหละพี่น้อง21เดือน2 65
แม่ท้องใส่จ้ะ
แม่ท้องสอย แล้วสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
สูง145จ้ะ
เบิ่งอ่องคอเราคือชัดเจนแต่สามอ่อง
จ้าจ้า
ไปรุ่นเอาลูกเพิ่นเอาใส่
จ้าเอาไปรุ่นเอา
เบิ่มพันล้านจูเนียร์ไว้
จ้า
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เอาอยู่กับคุณแม่ยังครับมื้อเนี่ย
น้าจ้า
คุณแม่นา อยู่บ้านไหนครับ
บ้านหนองทุ่มจ้ะ ตำบลวังหินลาดอำเภอชุมแพ
ครับวันนี้แม่เรามี ย่างนามาเปิดในพี่น้องเบิ้ง
มีควายงามปานสายปานสุรินทร์ค่ะ
ครับมื้อนี้สิเปิดจากตัวครับคุณแม่
เปิดสองโตจ้ะ
เปิดสองตัวเนาะ มาเบิ้งตัวแรกก่อนพี่น้อง
จ้ะ
ตัวนี้เราซื้อว่าจังใดครับ
แม่สาวจ้ะ
แม่สาวนี่ความสูงเราเท่าไหร่ครับ
140จ้ะ
140เขาประกันไว้เท่าไหร่ครับความสูง
139จ้ะ
ประกันไว้139เนาะ
จ้ะ
มาเบิ่งพี่น้องไว้แม่สาวแม่ใหญ่ๆ
งามจ้ะอ่างหนาอ่างใหญ่ดีดี
ครับ
แข้งขาก็ดีคอก็ใหญ่ค่ะ
ครับ แข้งเบิ่งขา อนาคตเราสิไปไกลอยู่ครับไว้แม่นี่ เราได้จากปีแล้วพุ่นเนี่ยครับ
2 ปีน้อยๆนี่แหละค่ะ
ครับ ตอนนี้สถานะท้องเพิ่นใส่เก้าเจริญไว้เนาะ
จ้า
ใส่เก้าเจริญไว้ นี่แหละพี่น้อง21เดือน2 65ได้รอบนึงแล้วเนาะได้รอบแล้ว
จ้า
หาง นี่ตำหนิยังบ่ครับ
บ่จ้ะรับประกันตำหนิค่ะงามงามเหมือดซุหม่อง
รับประกันตำหนิเนาะ แต่ว่านุ่มเพิ่นคือทรงไข่ๆ ทรงไข่ๆสิ
ย่านมันติดแล้วล่ะจ้ะ
เป็น ครับไปรุ่นเอาเด้อพี่น้อง
ได้ให้ไปรุ่นเอา
ครับแต่ว่านุ่มเรานี่ทรงไข่ทรงคือแล้วล่ะ
หางกระพัวงามจ้ะ
ย่างหนา เราเป็นลูกสาวของไอ้
สายปานจุ
สายปานสุรินทร์เนาะแม่เราติ
จ้า แม่นจ้ะแม่เราเป็นลูกสาวของปานสุรินทร์ค่ะ
ครับ แล้วซื้อน้องนี่อย่างก่อน
น้องสาวจ้ะ
น้องสาวสิเปิดไว้เท่าไหร่ครับน้องสาวนี่
230,000จ้ะ
230,000เนาะ
จ้า
ครับ ราคานี่ต่อรองได้บ่ครับแม่
ได้ค่ะมาต่อได้ค่ะ
ครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ
065
065
318
318
5761ค่ะ
5761ครับ
จ้า
แม่นาเนาะ
แม่นจ้า
ครับไปเบิ่งตัวที่สองเลยครับอ่ะ
เอ้า แล้วลูกมันคือบ่มา
เอาพ่อกับตัวที่สองมันเนี่ย เอาพ่อกับตัวที่สองตัวที่สองนี่ซื้อว่าอย่างไรครับ
แม่ท้องใส่จ้ะ
แม่ท้องสอย แล้วสูงเท่าไหร่ครับเนี่ย
สูง145จ้ะ
ครับเบิ่งอ่องคอเราคือชัดเจนแต่สามอ่อง
จ้า อ่องคอชัดเจนงามค่ะ
อ่องคอสามอ่อง ครับเราเป็นควายสายใดบุ่นน่ะ
เอ้ยใส่นั่นแม่จ้ะ พญาหงส์ไหมจ้ะ
สายพญาหงส์เนาะ
เพิ่นมาลูกพญาหงส์สั้นจ้ะเนี่ย
ครับ
แต่มันกับผู้เฒ่าเพิ่นบ่เก็บใบไว้
เบิ่งอ่องคอเราก็คือไปทั้งนั้นล่ะ
จ้ะ
แข้งขาใหญ่ เป็นควายแม่ลูกเนาะ
แม่นจ้ะ
ลูกซ้ายติเนี่ย
ลูกสาย
ลูกซ้ายนี่เราได้จากเดือนแล้วครับเนี่ย
ได้ 2 เดือนกว่าจ้ะ2 เดือนกว่า3 เดือนนี่ละ3
ครับ
เดือน
ตัวแม่เพิ่นนี่ทับแล้วเนาะ
ทับแล้วจ้ะ
8 มกรา8 มกรา ได้จากเดือนแล้วนี่
ก็ที่2 เดือนจ้ะ
ตัวลูกนี่ต้องประมาณ3 เดือน
จ้ะที่3 เดือนนี่ล่ะลูก
เพราะว่าใบมันที่3
3 เดือนกว่าเนาะ
เดือนกว่านี่แหละเนาะ
จ้า
เพราะใบมันอยู่นี่ตามนี่
เพราะว่ามัน เดือนกว่า
ตัวนี้รับประกันท้องบ่ครับแม่
ก็บ่ทันได้รับประกันบ่ได้ตรวจขายในราคาท้องว่างจ้ะ
บ่รับประกันท้องเนาะ ครับ
บ่ทันได้ตรวจเพิ่นจักเที่ยแต่ว่าก็อยู่ซื่อๆอยู่บ่เห็นขึ้นบ่เห็นเป็นหยังจ้ะ
ก็ไปรุ่นเอาเนาะ ครับ ไปรุ่นเอาลูกเพิ่นเอาใส่
จ้ะเอาไปรุ่นเอา
เบิ่มพันล้านจูเนียร์ไว้
จ้ะ
เป็นรุ่นเอา
เพิ่นก็อยู่ซื่อๆอยู่แต่ผันทับมาจ้ะ ก็บ่เห็นเพิ่นเป็นจั่งใด
ครับนิ่งแล้วเนาะ
จ้ะนิ่งแล้วจ้ะ คิดว่าสิติดอยู่นั่นล่ะ แล้วทรง
ลูกซ้ายเราเป็นสายใดครับ
สาย กลมจ้ะ
พอสามอ่องงามๆได้แม่เลยว่ะ
จ้ะ จ้ะสายกลมจ้ะแต่ว่าแม่เพิ่นนี่เพิ่นว่าเป็นลูกพญาหงส์นั่นล่ะ
ครับ มีซื้อบ่ลูกซ้าย
ชื่อน้อง จีโน่จ้ะ
น้องกีโน่ ยืนเจียงที่รีด
จ้า
พ่อพันธุ์
หู้พร้อมด้วยจ้านั่นเป็นพ่อพันธุ์ได้สบายใจง่ายขึ้น
ครับ มาเบิ่งแม่เพิ่น แม่เพิ่นสิขาดน้ำเลี้ยงอยู่จักหน่อยอยู่
จ้า
นี่ตำหนิบ่ครับเนี่ย
บ่มีตำหนิจ้ารับประกันตำหนิ
ครับ ตำหนิแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงแล้วเนาะ
จ้าผู้ใด
เอาไปใส่หญ้าเอา
จ้าผู้ใดหญ้าหลายๆมาเอาไปกินหญ้าน้ำเนี่ยจ้า
ครับ
ขายบ่แพง งามค่ะตัวเนี้ย
แล้วซื้อว่างได้เกาะ
ซื้อแม่ท้องใส่จ้ะ
แม่ท้องสอยกับลูกนี่สูง145
จ้า
สิเปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ย
เปิดไว้24จ้ะ240,000
ครับราคากับพอฟังพี่น้อง 240,000เนาะ
จ้า จ้าหายากแล้วค่ะควายสูง
ครับ ไว้เราได้ลูกตัวที่แรกเลยเนาะ
จ้าลูกแรกจ้ะ
ตัว
ควายยังสดยัง
ครับ
ไม่อยู่จ้ะ
ตัวที่สองรุ่นเราเด้อพี่น้อง
จ้าตัวที่สองอยู่ในท้องเลยล่ะคันแม่นน่ะมาเอาไปรุ่นเอา
ครับราคานี่ต่อรองได้บ่แม่
ได้จ้า
ครับเบอร์โทรศัพท์อีกรอบนะครับ
065
065
318
318
5761ค่ะ
5761 ครับมาเบิ่งเอา
จ้า
ย่างหนาก็มี แม่ลูกก็มี
จ้า
สั้นก็ไว้สำนีก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ